วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nokyung Healing Tarot นะคะ วันนี้พี่นกยูงจะมาทำคลิป random ที่มีหัวข้อชื่อว่าคลิปนี้อาจมีคำตอบซ่อนไว้ให้กับคุณนะคะ มาดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณในวันนี้เป็นพลังงานแบบไหนนะคะ ถึงทำให้คุณอยากได้คำตอบอะไรจากไพ่นะคะ มาดูพลังงานคุณกันก่อนนะคะ พลังงานของคนที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้เป็นพลังงานแบบไหนคะ ขอพลังงานสามใบค่ะ อืม พลังงานของคุณวันนี้เป็นหกไม้กับสองถ้วยแล้ว Queen of Pentacles นะคะ ความรู้สึกกับการงานอะไรหรือเปล่าเนาะ ไพ่หกไม้ขึ้นมา คุณพลังงานดีมากๆนะคะ พลังงานแห่งชัยชนะ พลังงานแห่ง สองถ้วยสองถ้วยก็คือ ความรู้สึกดีๆ คนรักหรือว่าคู่รักหรือว่ากัลยาณมิตรเนาะพอไพ่ส่งต่อมอบความมอบมอบความรู้สึกให้ดีซึ่งกันและกันนะคะ และได้รับการได้รับชัยชนะบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ไพ่ Queen of Pentacles ขึ้นมานะคะ Queen of Pentacles ขึ้นมา อืม คุณเป็นคนที่ ใจดีมั่นคง แล้วก็มีความสุขกับ ชีวิตนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ และมีความเป็นแม่สูงนะคะ คุณเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ ในพลังงานของตัวคุณนะคะ แล้วมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนในพลังงานของคุณในวันนี้ ที่ทำให้คุณอาจ หาคำตอบอะไรนะคะ เพราะว่าไพ่ Queen of Pentacles นี่อาจจะเป็นปัญหาเรื่องครอบครัว ที่คุณต้องการคำตอบอยู่หรือเปล่าคะ เพราะว่า Queen of Pentacles นี่เป็น ความเป็นแม่ เนาะ ก็มีเนาะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องลูกหรือเปล่าคะ เพราะไพ่ออกมาขึ้นมาแบบนั้นนะความสัมพันธ์แล้วก็ชัยชนะเนาะเพราะว่าคุณมีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมทุกอย่าง แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึก กังวล แล้วก็ ไพ่ Queen of Pentacles นี่คือ ครอบครัวเออครอบครัวอาจจะเป็น เนาะ เรื่องในครอบครัวอาจจะเป็นเรื่องบุตรหลานก็ได้เนาะมาดูกันค่ะว่า สิ่งที่คุณต้องการคำตอบนั้นคือเรื่องอะไรนะคะ มาดูกันนะคะ แต่พลังงานของคุณดีมากเลยเนาะคุณมีความกังวลใจนิดหนึ่งเนาะมาดูกันค่ะว่าคำตอบที่คุณอยากจะได้นั้น คือคำตอบเรื่องอะไรคะมาดูค่ะ ว้าว The Tower ขึ้นมาเลยค่ะ อีกสองใบค่ะ อืม ว้าว The Sun โอเค ทบทวนใหม่เนาะ พลังงานของคุณคือพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ ความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ไพ่แห่งอันหกหกไม้นะคะ คือไพ่แห่งชัยชนะเนาะ แล้วก็ไพ่ Queen of Pentacles คือความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นแม่ แต่พลังงานของคุณมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกังวล อาจจะเป็นเรื่องครอบครัวหรือความสัมพันธ์ก็ได้เนาะ แล้วมาดูค่ะ สิ่งที่คุณกังวลนั้นคำตอบที่คุณอยากได้นั้นมันซ่อนอยู่ในนี้แล้วค่ะ คือ The Tower ขึ้นมาค่ะ The Tower The Tower คือ คุณอาจจะยึดติด ยึดมั่น แล้วก็เป็นคนที่รอบคอบ เป็นคนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวเล็กน้อยเนาะ แล้วก็เพื่อไพ่ขึ้นมาบอกว่า สิ่งที่คุณกังวลใจอยู่นั้น เนี่ยสับสนกังวลใจอยู่นั้น มันมีสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณ คุณอาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนหรือว่าฉุนเฉียว หรืออาจเป็นคนยึดมั่นจนจนเกินไปก็ได้เนาะเลยทำให้คุณสับสนในชีวิตของคุณ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวความสัมพันธ์เนาะอาจจะเป็นสัมพันธ์ในที่ทำงานหรือว่าในครอบครัวก็ได้เนาะเพราะว่าเนี่ยไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมา มันมีอะไรให้คุณคิดมากหรือว่าสับสนหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างมีทั้งดีและทั้งไม่ดีเลยทำให้คุณเกิดอาการวิตกกังวลจนมากเกินไปไพ่ The Tower ขึ้นมาก็เลยบอกให้คุณว่าให้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเองบางสิ่งบางอย่างนะ อย่าอย่าได้วิตกกังวลมากเกินไปนะทำใจให้สบาย แล้วก็เนี่ยสิ่งที่คุณกังวลอยู่นั้น มันมีสิ่งดีๆอยู่ในที่คุณคิดมากเกินไปเนี่ยมันมีสิ่งดีๆอยู่ในนั้นรอคุณอยู่นะ เพราะว่านี่ The Sun ขึ้นมาเลยค่ะ The Sun ขึ้นมา ความอุดมสมบูรณ์ ความสดใส ความหวัง ความสุข ความ ความสุขและความเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังที่ดีอ่ะ มันอยู่ในตัวคุณ เขาบอกว่า เนี่ย สิ่งที่คุณกังวลอยู่นั้น มันไม่มีอะไรมากหรอกให้คุณปล่อยวาง แล้วความสดใส ความอุดมสมบูรณ์ที่คุณมีอยู่นั้น มันเป็นพลังงาน มันเป็นพลังงานที่ส่งให้คุณเป็นคนที่มีความสุขมากๆอ่ะ คุณอย่าได้วิตกกังวลอะไรเลยนะ อย่างเงี้ยเนาะ ไพ่เขาบอกเนาะ เนี่ยคือความวิตกกังวล สับสนมากเกินไป คิดมากเกินไป บางครั้งเนาะคนเรามันก็มีอะไรที่คิดมากเกินไป เรื่องมันอาจจะมีนิดเดียวแต่ความรู้สึกของเรามันเกิดความรู้สึก กลัวเนาะ มันเลยทำให้เราวิตกกังวล แล้วคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยเปื่อยเนาะ เลยทำให้เรา หม่นหมองแล้วก็ คิดมากเลยดึงดูดอะไรที่มัน มันแบบ เรื่องไม่ดีเข้ามาซ้ำเติมทำให้เราคิดมากขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งเราเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็เป็นผู้นำคนอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดเรื่องนิดเดียวถ้าจิตใจเราไม่เข้มแข็งพอ มันทำให้เราคิดมากจนเกินไปเนาะ แต่ความจริงแล้วอะพลังงานของคุณดีมากนะคะ แล้วก็คลิปนี้อะคำตอบคือง่ายนิดเดียวค่ะ ให้คุณเลิกวิตกกังวลทำจิตให้สบาย เพราะความสดใสในตัวคุณน่ะ ความสุขความสัมพันธ์และชัยชนะของคุณมีอยู่ตลอดเวลาเนาะ เพียงแค่คุณสับสนในชีวิตแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำให้คุณคิดมากจนเกินไป อย่าวิตกกังวลมากเกินไปเนาะ แล้วก็ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงในสิ่งนี้ได้ชีวิตคุณอาจความรู้สึกของคุณอาจจะหม่นหม่นหมองที่ขึ้นที่มันมีอยู่นะมันอาจจะเปล่งประกายออกมาได้เนาะ แล้วมาดูกันค่ะว่าวันนี้ไพ่อยากจะมา บอกอะไรคุณคะ ในสิ่งที่คุณกำลังหาคำตอบอยู่นั้น โอเคค่ะ ขอสามใบเนาะ ว้าว ถือดาบ อืม โอเค The Hermit ว้า The Magician ขึ้นมาค่ะ วันนี้พี่ไพ่ของเราอยากจะบอก โอ้ยไพ่ดีมากเนาะ มารับพลังงานดีๆ และมารับคำตอบอะไรดีๆ บางสิ่งบางอย่างในคลิปนี้เนาะ Page of Wands ไพ่ เด็กถือดาบนะคะ ให้คุณเริ่มต้นทางความคิดค่ะ เปลี่ยนความคิดค่ะ การตัดสินใจ ตัดสิ่งที่หม่นหมองมัวหมองออกไปค่ะ ไพ่บอกไพ่ออกมาเลยนะคะ เนี่ย ให้คุณ เอาความคิดที่ทำให้คุณกังวลหม่นหมองนี่ออกไปค่ะ เนี่ยไพ่เตือนขึ้นมาเนาะ แล้วก็ไพ่แนะนำออกมาด้วยเนาะ ว่า อะไรที่คุณคิดมากเกินไป ทำให้คุณเกิดการสับสน ในชีวิตมัวหมองในชีวิตเนี่ย ให้ตัดออกไปค่ะ ตัดออกไปจากชีวิตเลยค่ะ เพราะชีวิตคุณยังมีดีๆอะไรอยู่รออยู่ค่ะ แล้วไพ่ The Hermit ขึ้นมา The Hermit ให้คุณทำจิต ให้สงบเนาะ นั่งทำสมาธิก็ได้ ถ้าไม่นั่ง ถ้าทำนั่ง ถ้า เอ่อ คุณเป็นคนที่ ไม่ค่อยทำสมาธิ คุณอาจจะเป็น เอ่อไปอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่ทำให้จิตคุณสงบเนาะอาจจะอาบน้ำหรือว่านอนนิ่งๆสักหนึ่งชั่วโมงหาเวลาอยู่คนเดียวอยู่ แต่คือคุณต้องออกออกห่างจากสิ่งที่คุณกังวลเนาะคือไปอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่เงียบๆคนเดียวสักอย่างน้อยก็หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหาเวลาอยู่กับตัวเองเนาะแล้วก็คิดทบทวน สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่อีกมากมายเนาะเพราะว่า พลังงานของคุณดีมากอะเพียงแค่คุณเกิดเกิดมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ของคุณหรือครอบครัวของคุณหรือในหน้าที่การงานของคุณอาจจะทำให้คุณวิตกกังวลมากเกินไปเนาะความจริงแล้วอะสิ่งดีๆในรอบข้างคุณเป็นไพ่ที่ดีมากอะแล้วไพ่ The Magician ขึ้นมาบอกว่า สิ่งถ้าคุณตัด ความกังวลใจออกไปชีวิตของออกจากชีวิตของคุณนะ The Magician ขึ้นมาบอกว่า ความอุดมสมบูรณ์ได้เกิดขึ้นกับในชีวิตของครอบครัวของคุณแล้วและความสัมพันธ์ของคุณแล้วและในชีวิตของคุณแล้ว ถ้าคุณ อยู่กับตัวเองทำจิตให้มีสงบทำใจให้มีสงบ แล้วก็ ปลดปล่อยความวิตกกังวลออกจาก ออกจากความรู้สึกลึกๆข้างในของคุณเนาะค่อยๆฝึกเนาะพอไพ่ The Magician ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ คุณเป็นคนที่มีถ้าคุณตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคุณเป็นคนที่มีความสมดุลทั้ง ทางโลกและทางธรรมอะคือคุณเป็นคนดีอะเพียงแต่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบจิตใจของคุณเลยทำให้คุณเป็นคนวิตกกังวลแล้วพยายามหาคำตอบเพื่อจะได้สิ่งดีๆเข้ามาแก้ไขปัญหาหรือแก้ไขอะไร กับชีวิตของคุณเนาะ เพียงแต่คุณ ตัดความวิตกกังวลออกไปเนาะ เปลี่ยนแปลงนิสัยความคิดมาก แล้วก็ หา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 เวลา เนี่ย หาเวลา ใช้ชีวิต อยู่กับตัวเอง วันละสิบนาทีสิบห้านาทีสามสิบนาทีถ้าเป็นวันหยุดก็อาจจะเป็นหนึ่งวันก็ได้เนาะ ถ้าเป็นคนอยู่คนเดียวเนาะถ้าคนมีครอบครัวก็อาจจะหนึ่งชั่วโมงใช้เวลา อยู่กับตัวเองพูดกับตัวเองเขียนระบายออกมากับตัวเองเนาะว่าสิ่งที่ฉันคิดมากตอนนี้มันเป็นเรื่องอะไรสิ่งที่ทำให้ฉันร้องไห้ทุกวันนี้มันคือเรื่องอะไรสิ่งที่ฉันต้องการคำตอบในชีวิตนี้มันคือเรื่องอะไรแล้วเรื่องนั้นมันสามารถทำให้ฉัน มีความคิดสร้างสรรค์มีสติปัญญาเรื่องไหนทำให้ฉัน เกิด ปัญญาเรื่องใดทำให้ฉันอย่างเงี้ยคือแบบว่าหาหาคำตอบอ่ะไม่ใช่ว่าหาหาข้อมูลมาซ้ำเติมตัวเองเนาะหาคำตอบในทางที่ดี หรือยังถ้าคุณยังหาคำตอบตัวเองไม่ได้ก็พยายามระบายเขียนระบายออกมาเขียนระบายออกมาให้หมดค่ะจะร้องไห้ก็ได้แต่ที่ดีๆพี่นกยูงนะอยากจะแนะนำว่าเขียนออกมาค่ะแล้วเวลาคุณมีสติที่ดีแล้วคุณไปอ่านคำตอบมันอยู่ในนั้นเลยค่ะพี่นกยูงเชื่อค่ะเพราะไพ่ The Magician ขึ้นมาบอกว่า คุณคือความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางโลกทางธรรมคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์เป็นคนที่เป็นคนดี เนาะพอไพ่ออกมาเป็นไพ่ที่ดีหมดอะเพียงแต่ คุณอาจจะโดดเดี่ยวเดียวดาย หาคนที่ เข้าใจคุณยากเลยทำให้คุณ มีความรู้สึกนึกคิด ตัดสินใจเองกังวลไปเองมากเกินไปเลยทำให้คุณ ดึงดูดความกลัวความอะไรที่มันไม่ดีเข้ามาเยอะจนเกินไปทั้งๆที่คุณลึกๆของคุณน่ะไพ่ดีหมดเลยอะไพ่ดีไพ่ดีออกมาเนี่ยเพียงเพียงแต่ไพ่ขึ้นมาเตือนออกมาไพ่ใบนี้ใบเดียวอะดูสิเนี่ยไพ่บอกให้คุณเปลี่ยนแปลงนิสัยความวิตกกังวลความความเศร้าความหม่นหมองในชีวิตของคุณออกไปอะเพราะสิ่งดีๆมันอยู่ในชีวิตคุณน่ะ ถ้าคุณ เอาความคิดมากวิตกกังวล ความเครียดออกจากชีวิตของคุณ ความสับสนจะหายไปหมดเลยค่ะ เพราะไพ่ขึ้นมา confirm เป็นไพ่ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดเลยค่ะ คลิปนี้พี่นกยูงก็อาจจะสั้นๆเนาะเพียงแค่นี้เนาะอาจจะพูดวกวนไปหน่อยแต่ก็คงจะเข้าใจนะคะ สรุปง่ายๆก็คือ คำตอบที่คุณอาจจะมีได้ในวันนี้ก็คือ หาเวลาอยู่กับตัวเอง ใช้ชีวิตคิดทบทวนอยู่กับตัวเอง แล้วเปลี่ยนนิสัยความวิตกกังวลของคุณ ความคิดมากของคุณ ความกลัวที่อยู่ในใจลึกๆของคุณนั้น ออกไปค่ะ แล้วถ้าคุณทำได้ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณเองค่ะ ใช้สติปัญญาคิดทบทวนในสิ่งที่คุณกำลังกลัวอยู่นั้นว่าคุณกลัวอะไร แล้วเขียนระบายออกมาค่ะ เขียนระบายออกมา พอคุณระบายออกมาหมดแล้วนะคะ แล้วคุณกลับมาอ่านนะคะคำตอบลึกๆมันอยู่ในนั้นค่ะ เนี่ย ฝึกอยู่กับตัวเอง ปลอบใจตัวเอง รักตัวเอง โอบกอดตัวเองให้มากๆนะคะไพ่ The Magician น่ะ คุณน่ะ บอกบอกมาเลยว่าคุณเป็นคนดีมาก คุณเป็นคนที่มีจิตใจบุญสุนทาน แล้วก็มีคนเป็นคนที่รักครอบครัว รักตัวเอง รักผู้คน รักคนรอบข้าง รักรักทุกคนอะคุณเป็นคนที่สมดุลอะ เนาะ ขอให้คุณพบเจอกับคำตอบที่ดีในคลิปนี้นะคะ คือคำตอบง่ายๆเลยคือเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองนะคะทำความสะอาดจิตใต้สำนึกให้ดีๆนะคะ ค่อยๆเริ่มทีละนิดทีละนิดนะคะ ให้คุณเขียนระบายออกมาค่ะ เนาะทำสมาธิอยู่กับตัวเอง โอบกอดตัวเอง รักตัวเองมากๆ รักตัวเองให้มากที่สุด โอบกอดตัวเองในวันที่ตัวเองไม่มีใครเนาะ แล้วก็ปลดปล่อยสิ่งไม่ดีออกจากจิตใต้สำนึกนะ เนาะคลิปนี้พี่นกยูงก็มีเพียงเท่านี้ละค่ะ